สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูให้ว่าลัคนาราศีใดบ้าง ที่ถือว่าเข้าเกณฑ์มีโชคมีลาภในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ แต่จะต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าสมายจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรือว่าใครเป็นอันดับ 3 นะ เราก็จะยกมาบอกกันเลยว่าลัคนาราศีใดบ้างที่ถือว่าเข้าเกณฑ์นะคะ และคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎทำไมถึงเข้าเกณฑ์มีโชคมีลาภในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ คุณมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ การดูดวงเป็นรายวันแบบนี้สามารถยึดดาวจันทร์ได้เลยนะ แต่สำหรับการดูดวงเป็นรายเดือนนะคะ เราไม่สามารถยึดดาวจันทร์ได้ ก็จะได้ยินสมัยพูดถึงชาวลัคนาราศีกรกฎว่ามีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนนั่นเองค่ะ เพราะดาวพระพฤหัสและดาวพระจันทร์ถือว่าเป็นดาวดวงเดียวกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ขอมาเสริมความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ให้เข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะ ต่อเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ตรงกับวันจันทร์พอดีนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเจ้าตัวของคุณเองเลยเนี่ยมีกำลังมีพลังมากขึ้นจะทำการสิ่งใดมันก็ย่อมที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ ก็ได้โคจรมาเล็งลัคนาตั้งแต่วันที่ 30 มกราคมด้วยนะคะ เรียกได้ว่าการที่มาอยู่ในจุดนี้ของดาวพระศุกร์นั้น ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคค่ะ ลักษณะของดาวพระศุกร์ความหมายของดาวพระศุกร์นั้นหมายถึงเงินสด หมายถึงเงินทอง หมายถึงบริบทของนอกกายต่างๆค่ะ รวมถึงหมายถึงความอยากได้อยากมีอยู่แล้วนะ และการที่ดาวพระศุกร์ได้โคจรมาเล็งลัคนาของคุณ ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคแบบนี้ ประกอบกันกับดาวพระราหู ซึ่งอยู่ในเรือนลาภะมาตั้งแต่ 10 กันยายน 2563 แบบนี้นะคะ มันส่งเสริมกันค่ะทำให้ดาวมีการส่งเสริมกัน ส่งให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีกำลังในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดาวพระศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้เทวีโชคนะคะ ดาวพระจันทร์นะซึ่งเป็นดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวของคุณ ก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าโชคลาภไม่หนีไปจากชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนนะ อันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอย่างเดียวเลยนะคะ สมัยจะไม่ได้เจาะไปถึงเรื่องความรักการงานหรือการเงินนะ เราจะมองเราจะเจาะเฉพาะของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ ยังไงก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน มีเกณฑ์มีโชคมีลาภสมดั่งใจปรารถนากันทุกท่านด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ